จ้องจ้อง จ้อง จ้องมังกรบิน เอา
นะโม
กูจะเอาไว้ได้ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนักไรไรนะครับวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม ROX ใครยังไม่หยุดเติมโง่ และวันนี้นะครับอยู่ในช่วงเศษตังหลังตู้เย็น อี พี เก้า ครับผมโอ้โหอันดับแรกต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ให้กำลังนะครับให้การไลค์การแชร์นะครับทำให้ผมมีกำลังใจอย่างเต็มที่พร้อมที่จะมาระเบิดให้มันมีความสุขนะครับผมทำให้ชีวิตมันหายว้าวุ่นนะครับไม่รู้จะสุขหรือทุกข์ก็เดี๋ยวเราดูกันเองเลยละกันนะครับผมบอกเลิกทุกอย่างที่เคยรู้จักทิ้งเป้าหมายทิ้งเมียทิ้งทุกๆอย่างภาระหน้าที่นะครับวันๆเอาแต่เล่นเกมนะครับผมสุขสนุกจังเธอนะและวันนี้นะครับผมได้เตรียมมาทั้งหมดนะครับผมเป็นประดับสองร้อยอันนะครับแล้วก็เป็นชุดเกาะนะครับผมอีกเจ็ดสิบอันตีว่าเจ็ดสิบอันนะครับตอนนี้สองร้อยอันเนี่ยจะตกอยู่ที่ในตลาดตอนนี้ครับตั้งรับอยู่ที่ห้าหนึ่งหกศูนย์นะครับแล้วถ้าห้าหนึ่งหกศูนย์คูณสองร้อยก็จะได้นะครับผมหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านสามเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นชุดนะครับผมซึ่งชุดตัวนี้นะครับก็ตั้งรับกันอยู่เหมือนกันห้าหนึ่งหกศูนย์ครับซึ่งจะรวมเป็น สามแสนหกหมื่น นะครับวันนี้ตีกลมๆ หนึ่งจุดห้า นะครับหรือประมาณเกือบ เก้าพัน บาทนะครับผมจัดกันหนักจัดกันเต็มทุกคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมกันอย่างสะใจเต็มอัตราสูบนะครับผมใครได้ดูใน อี พี ที่แล้วไปนะครับผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับชุดของผมเนี่ยโอเคถึงแล้วนะครับอันนี้ถึงแล้ววางไว้ก่อนนะครับอันนี้ยังนะครับยังแต่เกือบอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดันวันนี้เราจะมาดันประดับแล้วก็จะมา ดันประดับนะครับให้กลายเป็น awake สอง อันดับแรกนะครับถ้า finish ในเป้าหมายของเราก็คือเราจะปลุกพลังในเลเวลสิบแปด สองชิ้นครับผมแล้วเลเวลต่อไปจะเป็นยี่สิบเอ็ด สี่ชิ้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมอยากดูแล้วจ้าผมก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับต้องขอบคุณจริงๆในคลิปวิดีโอนี้ถึง แปดพัน ไลค์เลยนะครับผมไม่ขออะไรมากมายนะครับขอเท่าเดิมเลยเอา ห้าพัน ไลค์ก็พอก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอเอาล่ะในเมื่อกดแล้วก็อย่ารีรอลุยกันเลยละกันไป spoil ไว้นิดนึงถ้าคลิปนี้ ถึง หกพัน ไลค์ เรามาบวกหกกันดีกว่า ดูบวกหกทีละกี่บาทเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดู spoil นิดนึงก่อนเราจะไปออฟแมว บวกหกครั้งละเท่าไหร่ดูต้องใช้แปดเม็ด สองแสนเก้าสองบวกที่สองแสนเก้าสองยังไม่พอถ้าจะเอากันแตกด้วยอีกแสนหก ตีครั้งละประมาณ สามพัน บาทต่อหนึ่งครั้ง คลิกละ สามพัน เจอกัน เอาละครับผมถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่ามาลุยกันเลย strength สี่นะครับผมขออนุญาตเลยแล้วกันมีทั้งหมดสองร้อยสี่อันนะครับผมไปแบบที่เผลอโอ้โหเป็น dex แปดแต่ก็โอเค dex แปดก็ดูดีครับรับมาก่อน สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเราต้องการทั้งหมดสิบแปดนะครับยังไม่เพียงพออืมมาเลเวลห้าไป ยังเลเวลสี่เปลี่ยนดวงไปก่อนต่อเนื่อง โอ้โหเอติ อ่าโอเค ไป อ่า strength โอ้ยดวงของฉันนะโหล อินดีครับอินดีฮัลโหล เลเวลห้าอินสิบมันยากไหมเนี่ย ไป อ่า ออฟเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะรีดไถตังกูทุกบาททุกสตังค์ไป เออวิทสิบเอามาก่อนเลเวลห้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเป็นเลเวลสิบสองเรียบร้อยไป อ่า dex ห้ายังดีกว่าวิทสิบนะครับหยิบมาก่อนอืมเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับผม ต่อเนื่อง โอเค dex เลเวลหกถือว่าดีนะครับรับมาเลยกลายเป็นตอนนี้หก สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดขาดห้า off ยังไม่ได้อินอยู่ก็ไปต่อนะครับผมไป วิทวิทกับ dex วิทกับ dex เอา dex ดีกว่าช่วงนี้ได้ไล่ไวครับ ต่อไป strength สิบสองยังไม่ได้ใช้โอ้หมดไปจะครึ่งทางแล้วเนี่ยยังเงียบอยู่ต่อเนื่องโอ้โหวิทสิบสอง ไปต่อ วิทสิบสอง ไปอีกหนึ่งที strength นะครับสิบสองเลเวลหก อีกสี่ขัดเกลาโอ้โหอินนะครับแต่เป็นเลเวลห้า ต่อไป strength ไม่ได้ใช้โอ้โหไหลยาวเลยถ้าอย่างนี้ กดเท่าไหร่ก็ไม่พอครับบอกเลยว่ากดเท่าไหร่ก็ไม่พอหนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไป โอ้โหยิ่งกดยิ่งต่ำต่อ โอ้โหยิ่งกดยิ่งต่ำออกต่ำได้ยังไงสองครั้งเนี่ยออกเจ็ดไปดิเพื่อนโอเคมาว่า INT หก INT แปดนะครับตอนนี้เรามีหกมีสิบ สิบสามนะครับเรามาขึ้นต่อเลยตรงนี้ใช้แค่สองครับผม Let's go โอ้มาแล้วระดับสี่ สี่ แปด แปดตอนนี้สิบสี่ สิบสี่ขาดอีกสี่ ไป โอ้โห dex แปดโอเคอยู่เอา dex มาก่อนต่อเนื่องไปเลเวลห้าเออมันต้องมาอย่างนี้ดิวะไม่ใช่ออกแอกออกแอกออกแอกต่อเนื่องไปโอเคเลเวลหกเนี่ยมันยากตรงไหนก็แค่กดไหลๆไป ใช่ปะ อีกสี่ไปโอ้โห dex ห้าใครจะไปเอา ต่อเนื่องไป INT สิบโอ้เดี๋ยวเรียกว่าเกือบกดไปแล้วเมื่อกี้ถ้ากดคือแห้วเลยครับขัดเกาไปอีกหนึ่งที dex หกโอเคเอา dex มาก่อนผมอยากดันอันนี้มากเลยอะแต่ถ้ามันไม่ลง INT เราก็ไม่อยากเล่นอีกอยู่ดีนะครับผมดันต่อเลย ไป โอ้โห luck ห้า ไป โอ้โหวิทอุ้ยจะหมดแล้วยังไม่ทันทำอีกชิ้นหนึ่งเลยอะ หุยมันจะมีอีกกี่ อี พี วะเนี่ยยังไม่ทันทำอีกชิ้นหนึ่งเลยอะผมหมด เก้าพัน แล้วเหรอ ต่อเนื่อง กลัวไม่ใช่ละตอนนี้ต้องพักก่อนละต้องพักก่อนละมาออฟอันอื่นต่อไม่ไหวละอันนี้ไม่ใช่ละขออนุญาต enchant รองเท้าไปก่อนนะครับผม กดเลยละกัน INT สองโอเคต่อเนื่อง dex สองโอเคต่อเนื่องวิทวิทไปก่อนไป INT สองต้องอย่างนั้นสิวะ ไป AGI ห้าอุ้ยมาไววะอันนี้แม่งมาไววะ อันนี้มาไววะยอมไปอีกหนึ่งทีวิทสิบไปก่อนวิทสิบไปก่อนรอไปก่อนวิทสิบรอไปก่อน INT หนึ่งขอญาตขึ้นเลยแล้วกันวิทสองไม่เอาขึ้นอีกหนึ่งรอบวิทสองเอาเลเวลสอง กดไปอีกหนึ่งครั้งโอ้โห dex หนึ่ง no เลย ซ้ำไปอีกหนึ่งที dex บวกสี่ โอเคอยู่นะเอามาก่อน ต่อเนื่องไป dex บวกสี่ซ้ำเอามาอีกทีมันได้ใจแล้วว่าเราเอาแล้วมันจะให้ INT เรามันนึกว่าเราอยากได้ dex ที่ไหนได้ล่ะครับผม AGI สามตามมา แล้วก็โอ้โห luck สี่ตามมาเรื่อยๆเลย ต่อไป INT แปดได้อยู่นะเอาเรื่อง INT ก่อนขยับก่อนไหมลูกพ่อ AGI สี่ไปอีกหนึ่ง dex ยังไม่เอาซ้ำไปอีกที AGI สามรับมาก่อนต่อเนื่องไป AGI สี่มาเนื่องๆมารัวๆตอนนี้สิบสามแล้วเดี๋ยวเราเอา AGI ออกก่อนปั๊บ และสุดท้ายเป็นฮึบ โอ้อันนี้จบที่สิบห้านะครับขาดอีกสามบวกโอเค ก็เหงาเหงาไปขาดอีกสามบวกมาเรามาหุ้นคิดกันต่อขาดอีกแค่สองเวลขาดอีกแค่สองเลเวลครับผมสองเลเวลเท่านั้นนะเตรียมตัวลุยกันเลย โอ้โหเป่าแล้วไม่ไปเป่าแล้วก็ถดถอยต้องดูด โอ้ยดูดมาว่ะไอ้สัส ดูดว่ะดูดแม่งมาเฉย ผมว่าซ้ำนี้ดีกว่ามีโอกาสขึ้นห้าเยอะกว่าไป เออเรียบร้อยเอาเวกเสร็จแล้ว มาดีอยู่แล้วเราจับคู่นี่ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับในเศษตังหลังตู้เย็น อี พี หน้าเด็กมาเยอะมากอยากเปลี่ยนเป็นอินเหลือเกิน รีค่านี้ดีกว่ารีค่านี้ให้ตรงดีกว่าถ้าถามผมไปสู้ฮึบสี่บวกกด เอออินสิบสองแบบนี้ดีครับโอ้เอ็มเอแท็กบวกเอ็มเอแท็กบวกมาอีกเก้าสิบกว่า เด็กไม่เอาขอเป็นอิน กดเลย อันนี้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หุ้ยอันนี้ขาดอีกหนึ่งขั้นนะเนี่ยขาดอีกหนึ่งขั้นนะเนี่ยเออถือว่าน่าสนใจอยู่นะอินอินเอจินะครับขอรีก่อนแล้วกันหกอันโอ้โหเลเวลแปดใช้ดีแล้วหกอันเลยขอรีเป็นอินแล้วก็พอไว้ที่เลเวลแปดนี่แหละ ไป โอ้โหขึ้นเลเวลเก้ามาเฉยเจ้าพุทโธ บ้าไปแล้ว ขึ้นเลเวลเก้ามาได้ยังไงครับเนี่ย ลักสิบแปดไม่ออกอินเลยเหรอไป โอ เค เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเฮ้ยพอดีพอดีเลยโอ้เกินคาดครับวันนี้ถือว่ามาดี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 ได้ละยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราซ้ำอีกยี่สิบเอ็ดอีกสองชิ้นถือว่าโอเคอันนี้ขาดอีกแค่หกแล้วเรามาซ้ำชิ้นนี้ หรูหราน่าหรูหราปาจิงก้า อิซิโกเมดีกาโยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เหลือเดี๋ยวเราขึ้นต่อเลย ไปหินสองเก็บไว้ก่อนไป สุดท้ายหมดบทมันจะไปมันก็ไปโอเคเรียบร้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ออฟแมวนะครับก็ได้อินมาเยอะอยู่นะลืมให้ดู เอ็ม เอฟ Tag ก่อนเริ่มเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ สองสามร้อย นะครับถือว่าขึ้นมาประมาณ สองสามร้อย ตอนนี้ สี่พัน สี่พันห้าร้อย เกือบ สี่พันห้าร้อย นะครับถือว่าจัดจ้านอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราแถมมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับให้มันเมามือหน่อยดิเดี๋ยวเราตีประดับแถมมันสักนิดนึงดีกว่านะครับผมเจ็บคอด้วยครับวันนี้วันเดียวอัดสามคลิปวิดีโอเพื่อท่านผู้ชมทุกๆท่านที่น่ารักของผมนะครับไปลุยเลย โอ้โหราคากำลังสวยนี่คือสวยแล้วนะในเซิร์ฟผมจัดไปดี บอกเลยเฮ้ยใช้สูตรเดิมใช้สูตรเดิมใช้สูตรเดิม บอกเลยว่าสูตรเนี้ยของจริงเหมือนเดิมเลยฟุกมังกรบินมา มีพี่อิงเขาบอกมาว่านะครับผมให้กดไปแล้วนับ หนึ่งถึงเจ็ด วิแล้วตีได้แน่นอนผมจะลองครับผม รีไฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป ถ้าพี่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมบอกให้พี่มา donate ผมด่วนๆเลยนะครับมา donate ผมด่วนๆเลยนะครับอันนี้มีปัญหาและมีปัญหาแล้วครับผมพี่ชายอันนี้ไม่ได้แล้วนะนับหนึ่งถึงเจ็ดวิก่อนตีขออีกครั้งหนึ่ง มันต้องติดแล้วล่ะแตกมาหลายรอบแล้ว ผมว่าเอาสูตรมังกรบินผมดีกว่าจ้องจ้อง จ้อง จ้องมังกรบิน เอา ไป แค่นี้มันไม่ทำให้ฉันน่ะสาแก่ใจหรอก เออมันมาหลอยเอาท้ายคลิปนี่แหละ มันมาสนุกเอาท้ายคลิปวิดีโอนี่แหละ ที่กูแถมนี่แหละ แม่งก็ตามเป้าอยู่ดีๆมา มึงเป็นอะไรอีช้างแมงมอสเฮ้ยทำไมมึงไม่ขึ้นบวกสี่กูถามที่เบอร์อะไร ไม่น่าแวะมาเห็นไม่น่าแวะมาเจอกันมันก็ต้องมีการใส่กันมันก็เป็นธรรมดาเออการตีบวกอ่ะของมันคู่กันกับช่องเราทำไม ทำไมต้องแถม เป็นอะไรอะไรผ้าไหมกันไกลยังไงสักทีเพื่อน รับมาเลย จังหวะนี้แหละ ไป ผมไม่อยากจะคิดเลยว่า อี พี หน้าน่ะที่ผมแม่งต้องตีอ่ะบวกหกมันจะหนักขนาดไหน ขนาด อี พี นี้อ่ะมันยังทำผมแสบซาบซ่าเลยครับนี่ผมแถมแท้ๆนะเนี่ยอย่าบอกใครนะครับ B wing B wing แล้วอย่าขึ้นรถตีขึ้นรถตีอ่ะมันรู้สึกว่าเรารวยไงเออเกมมันจะบอกอีนี่รวยกูไม่ให้ละนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เวอร์เกินมันรู้ว่าเรารวยจริงคือเราห้ามออกหน้านี้นะจำไว้นะห้ามออกจากหน้านี้นะเมื่อไหร่ที่เรากดออกแล้วกดเข้ามาใหม่อันนั้นดวงเรา reset นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วห้ามออกจากหน้านี้ซึ่งตอนนี้พวกมึงกำลังสงสัยว่าไหนพี่บอกพี่ตั้งงบมา เก้าพัน ตอนเนี้ยกูหมดเกิน เก้าพัน แล้วและกูก็ไม่สนเลยเว้ยคือตอนเนี้ยกูจะเอาไว้ได้ อืมบอกว่าหินยังไม่เพียงพอต้องออกเย็ดเมาส์ออกอย่างนี้สี่ครั้งครับมันจะเริ่มสับสนแล้วเอาตีไม่ตีเนี่ย เอายังไงเนี่ยจะตีไม่ตีเนี่ยเอาไม่ตีกลับแล้วนะงงแล้วเนี่ยไปเลย ได้สิครับ ได้สิครับผม ได้ครับผมได้ครับได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องมาดิครับได้เรื่อง เฮ้ได้เรื่องเพชรกูนี่หล่นแล้วได้เรื่องได้เรื่องไอ้น้องได้เรื่องได้เรื่องแบบนี้ได้เรื่องได้รู้กันได้รู้กันนะครับไปยืนแอคเลยไหนๆเราก็จ่ายตังค์เต็มอยู่แล้วไป มันเจ็บเว้ยแต่มันไม่ตรงหัวใจ ฉันไป ยำยี ให้มันรู้กันไปเลยว่าใครเป็นใคร เหงื่อออกหัวออกหน้าออกตูดก็อย่าไปแคร์ ซัดเข้าไปต่ออีกหนึ่งไฟ กด ยังไม่รู้ว่าบวกห้าบวกหกมันจะหนักขนาดไหนแต่บวกสี่มันขนาดนี้นะครับถ้าคลิปวิดีโอนี้ผมบอกแล้ว กูโดนแน่ อี พี หน้าบวกหก รับรองแล้วมันมีแตกแดงด้วยนะอันนี้แค่น้ำจิ้มนะแตกแล้วหาของมาตีเพิ่มแต่นู้นแตกแดงต้องหาอุปกรณ์เดิมมาซ่อมไป เฮ้ย ย้ายเซิร์ฟสามทีจัดไปไฟกระพริบไปต่อเนื่องเซิร์ฟสามต่อเนื่องไป เซิร์ฟหนึ่งต่อเนื่องไป ฟึบฟับนั่งนั่งลุกลุกนั่ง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  นั่ง โอเคครบไป ต่อเลย ขึ้น มึงมาแถมอะไรก็คุยกันไว้แล้วไงว่าออฟแมวเสร็จ ให้พอแล้วอะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไร มึงมันบานปลายไงเออ มึงมันบานปลายไงเพื่อนก็คุยกันไว้แล้วว่าจบออฟแมวก็พอ แต่นี่มึงดันซัดไงมึงอยากแถมไงเห็นแล้วมันลกลูกตาบวกสามไม่บวกสี่ทีนี้เป็นยังไงล่ะไป เชี่ย ออฟตัดเก่าไม่อยู่อะครับเนี่ยนี่กูมองโลกสวยงามผ่านออฟตัดมาตลอดเวลาเลย ผมไม่เคยรู้เลยว่าความจริงของโลกใบนี้นี่มัน เงือบแปลกเอ้ยไม่อยากจะดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นขอใส่ออฟตัดแล้วกัน โล่งปกติไหมครับมีนะคนใน stream กูปกติไหมครับพอดีผมตีบวกแล้วมันแตกสี่ห้าครั้งเลยมึงก็ฉีกลูกตามึงดูดิปกติไหม เออปกติไหมเนี่ยมึงดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปกติไหมกูขึ้นเลยกูอยากจะเดินอย่างนี้ปกติไหมล่ะมึงคิดว่าปกติไหม แสนห้ากูอะเหลือแสนเดียวปกติไหมกูอะมาแล้วกูอะมาแล้วคือกูหยุดกูไม่อยู่แล้วช็อตนี้หยุดหยุดกูไม่อยู่แล้ว คือกูคลั่งแล้วมันรู้แล้วว่าได้ตังค์กูแน่เข้าใจไหมเออกูไม่รู้ว่าปกติไหมก็ปกติแต่กูซัดซ้ำอีกทีแล้วกัน อีนี่ อีนี่มึงร้ายเหรอฮะ มึงร้ายใช่ไหมไอ้เหี้ยมันเหลือไม่ถึงแสนเพชรแล้วครับข้างในผมแม่งพังไปหมดแล้วเว้ยไอ้กับของแถมเนี่ยกูเหลือเชื่อ ไป เฮียกูไปแล้วเว้ยเจอกันกูไม่เหลืออะไรแล้ว คลิปนี้นะครับไม่ใช่ เก้าพัน บาทแล้วแต่เท่าไหร่ไปคิดเราเองนะครับเอาเพชรที่เหลืออยู่ของผมนะครับไปนับกันเอาเองเลย โอเคสาม สอง หนึ่ง คัดเอาละครับผมโอ้สนุกมากเลยสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับโอ้โชคดีมากเลยตอนนี้เราได้บวกสี่กันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ขึ้นโอ้โหออฟแมวนะครับผมวันหน้าเดี๋ยวเรามาทำออฟแมวยี่สิบเอ็ดกันนะครับสี่ชิ้นนะครับผมตอนนี้เราได้มาสองชิ้นแล้วเดี๋ยวเราอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นสี่ชิ้นประดับสองชุดสองนะครับผมโอเครับรองว่ามันหยดติ๋งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่แวะเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกัน